บะหมี่ซอสเกาหลีฉบับลดต้นทุน สูตรนี้จะใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์เกาหลีที่ราคาถูกลง แล้วเราก็จะทำตัวน้ำซอสเองนะคะ ทำง่าย ตัวซอสจะเป็นฉบับประยุกต์ รสชาติจะออกหวานๆ เผ็ดนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เพื่อให้เด็กๆสามารถทานได้ง่ายขึ้น จะทำกินเองหรือทำขายก็ได้นะคะ มาเริ่มต้นลงมือทำซอสกันก่อนเลย วัตถุดิบที่ใช้ทำซอสจะมีเนยจืด สามสิบ กรัม โคชูจัง สามสิบ กรัม โคชูจังหน้าตาแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หาซื้อไม่ยาก เซเว่นบางสาขาก็มีขายนะ แต่จะเป็นกระปุกเล็กหน่อย ซอสมะเขือเทศ หกสิบ กรัม ป้าใช้ซอสมะเขือเทศของโรซ่าแบบถุง หนึ่ง กิโล ซีอิ๊วขาว สามสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม ซอส หนึ่ง สูตรจะใช้คลุกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์เกาหลีได้ทั้งหมดประมาณ ห้า ก้อน นำเนยใส่กระทะใช้ไฟอ่อนนะคะ คนคนคนนิดหน่อยจนกระทั่งตัวเนยละลายหมด ใส่โคชูจัง น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสมะเขือเทศลงไป ใช้ไฟอ่อน คนคนคนจนกระทั่งตัวซอสเดือด เทซอสที่ได้ใส่ชาม ใครอยากทำเยอะกว่านี้คูณสูตรเพิ่มเองได้เลยนะคะ ถ้าใครทำแล้วเห็นว่าเนยแยกตัวออกมาจากซอส ให้ใช้ตะกร้อมือคนคนคนเพื่อให้เนยเข้ากันกับตัวซอสนะจ๊ะ ถ้าขี้เกียจมาคนทีหลังเหมือนป้า ใช้ตะกร้อมือคนผสมซอสตั้งแต่อยู่บนเตาเลยก็ได้ พักตัวซอสไว้ก่อน ซอสสูตรนี้คือป้าปรับและประยุกต์มานะคะ ไม่ใช่เป็นสูตรต้นตำรับแต่อย่างใดนะ ตัวเส้นป้าจะใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากแมคโคร แพ็คเนี้ยมี สิบ ก้อน ราคา สี่สิบห้า บาท ตัวนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครสาขาบางพลีนะคะ เขาจะอยู่โซนแถวๆข้าวสาร นำเส้นมาลวกในน้ำเดือดจนกระทั่งนิ่ม ใครจะลวกทีเดียวหลายๆก้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ เมื่อนิ่มแล้วตักขึ้นสะบัดให้สะเด็ดน้ำเล็กน้อย ไม่ต้องสะบัดจนกระทั่งเส้นแห้งแก่งนะ สะบัดนิดหน่อยก็พอ นำเส้นใส่ชาม แล้วก็ตักซอสที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปตามชอบ ป้าจะใส่ประมาณสองช้อนนะคะ ใครอยากใส่มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ ผสมคลุกเคล้าเส้นกับซอสให้เข้ากัน คลุกเสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำไข่ไก่มาสามฟอง ตีให้เข้ากัน ตีเหมือนไข่เจียวปกติอะค่ะ ตัวไข่ป้าไม่ได้ปรุงรสไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากจะปรุงรสไข่ด้วยก็สามารถทำได้นะ ประยุกต์เองได้เลยตามชอบ ถัดมาเดี๋ยวมาทอดน้องไข่กันนะจ๊ะ เตาที่ป้าจะใช้ทอดไข่ในคลิป เป็นเตาแพนเค้กไฟฟ้า พิกัดใส่ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์ ถ้าใครไม่มีหรือยังไม่อยากซื้อเนี่ย ใช้เป็นกระทะเทฟลอนก้นแบนๆแทนก็ได้นะ นำเตามาวอร์มให้ร้อนขึ้นเล็กน้อย ทาเนย มาการีน หรือน้ำมันพืชลงไปด้านบนของผิวเตาเพื่อไม่ให้ไข่ติดเตา จะเลือกใช้เนยหรือมาการีน แนะนำให้ศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องผลดีผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะจ๊ะ นำไข่ที่ตีไว้มาเทใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง นั่นก็เท่ากับว่า หนึ่งเตาเนี่ยใช้ไข่อยู่ที่ หนึ่งฟองครึ่ง ปาดปาดเกลี่ยไข่ ไม่ต้องเกลี่ยให้เต็มเตานะคะ ป้าจะเกลี่ยแค่นี้พอ เพราะว่าไม่อยากให้ไข่มันบางมาก เดี๋ยวจะห่อยาก ตักเส้นที่คลุกซอสแล้ววางลงไปตรงกลาง ป้าจะใช้เส้นทั้งหมดหนึ่งก้อนเลยนะคะ วางวัตถุดิบตัวที่ชอบเพิ่มลงไปอย่างเช่นชีส สาหร่าย ปูอัด แฮม ไส้กรอก อย่างคลิปนี้ป้าใช้เป็นโบโลน่า ทอดสักครู่จนกระทั่งมั่นใจว่าไข่สุกดีแล้ว เพราะว่าถ้าไข่ยังไม่สุกดีแล้วเราพยายามพับไข่เนี่ย ไข่มันจะแตกหักไม่สวย พับขอบด้านข้างของไข่เข้ามาทั้งสองด้านก่อน พับด้านที่สาม และด้านที่สี่ ด้านที่สี่เนี่ย ถ้าใครพับแล้วเจอปัญหาว่าพับไม่อยู่ แบบนี้ วิธีแก้ก็คือพลิกกลับด้านไข่ก่อน แล้วยกน้องไข่ขึ้นเล็กน้อย ใช้ผ้าอีกอันดันปลายไข่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมง่ายๆ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่สุกตามต้องการ ในระหว่างที่ทอดเราสามารถทาเนยหรือมาการีนเพิ่มได้นะคะ ป้าพลิกกลับด้านได้ไหมเนี่ย อยากให้ไข่อีกด้านสีสวยกว่านี้ได้นะคะปึ๊บตอนจะพลิกกลับด้านเนี่ย แนะนำให้ใช้พายหรือตะหลิวสองอันช่วยกันแบบนี้เด้อ เมื่อไข่สุกได้สีตามต้องการแล้วก็ตักขึ้น กินได้ ถ้าใครจะทำขายเดี๋ยวป้าจะลองใส่กล่องเบอร์ ที แอล หนึ่งศูนย์สี่ ให้ดูนะคะ ใส่ผักลงไปซะหน่อย รอไข่ให้คลายร้อนสักนิดแล้วตักวางลงไป เพิ่มไส้กรอกหรือวัตถุดิบอื่นๆได้นะคะ แบบนี้น่ากินอยู่นะ ต้นทุนวัตถุดิบซอส หนึ่งสูตร ยี่สิบห้าบาท เก้าสิบห้า สตางค์ ซอส หนึ่งสูตร ใช้คลุกเส้นบะหมี่แบบในคลิปได้ประมาณ ห้า ก้อน ถ้าคลุกได้ ห้า ก้อนเนี่ย ต้นทุนวัตถุดิบซอสต่อบะหมี่ หนึ่ง ก้อนจะอยู่ที่ ห้า บาทกับ สิบเก้า สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องแบบในรูปที่ขึ้นค้างอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่กล่องละ ยี่สิบสาม บาทกับ ห้าสิบแปด สตางค์ และเหมือนเดิมนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ในคลิปนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะคะ จะขายกี่บาทดีแนะนำให้คิดต้นทุนทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วบวกกำไรที่พอใจจากนั้นก็ตั้งราคาขายได้เองเลยนะจ๊ะ